อะค่ะ เก็บบักม่วงน้อยกันเนี่ยค่ะ นี่ก็เริ่มจะเน่าๆแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ค่ะ มันจะนิ่มๆ กลิ่นหอมมากเลยนะคะนี่ บ้านฟางจะ บ้านฟางจะเอิ้นบักม่วงบ่ายโบกค่ะ เอาข้าวเหนียวยัดโบกข้างในนะคะ แล้วเอิ้นเป็นบักม่วงบ่ายโบกค่ะ หรือว่าจะเป็นบักม่วงกะล่อนก็ได้นะคะ ที่เขาเอิ้นกัน ม่วงกะล่อน ม่วงบ้าน ม่วงน้อย นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เลือกเอาหน่วยงามๆค่ะ แต่ว่ามันเริ่มจะเน่าไปหมดแล้วค่ะ อันนี้เน่าเยอะไม่เอาค่ะ อันนี้ก็เน่าค่ะ ต้องมาเก็บแต่เช้าๆนะคะ มันถึงสิได้ เพราะมันเริ่มเน่าอะค่ะ เน่าไปหมดแล้ว เน่าหมดแล้วค่ะ มันสิได้แค่หน่วยเดียว อืม อันนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวไปล้างอีกทีหนึ่งค่ะ ลูกนี้ก็ไปแล้ว อันนี้ลูกน้อยๆค่ะ แต่ว่าก็นิ่มแล้ว ได้แล้ว โอ้ นี่เน่าเยอะค่ะ มีไม้เท้าด้วย ผู้ใดมาฟาด ค่ะ ประมาณสี่ลูกค่ะ ณ ตอนนี้ สี่ลูกสี่หน่วย อืม กลับไปละค่ะ หมดแล้วค่ะ มีแค่นี้ค่ะ แต่ว่าอยู่บนต้น มันบ่ทันได้สุกคักปานใดนะคะ ยังเป็นผุ่มเยอะอยู่เลยค่ะ อืม นะคะ มีแต่พุ่มบักม่วงทั้งนั้นเลยค่ะ แต่อาจจะบ่เห็นนะคะ มันมืด มืดข้างเทิง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บต้นนู้นนำค่ะ นี่ค่ะ ต้นที่สองของเรานะคะ ต้นนี้เนี่ยหลายบักคักเลยค่ะ จะเห็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยค่ะ เห่าอะไร นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บต้นที่สองกันค่ะ อู้ ต้นนี้รู้สึกว่าหน่วยจะใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อู้ ดีๆค่ะ ยังบ่ทันได้เน่าเลย แปลว่าเพิ่งหล่นนะคะ นี่ นิ่มๆล่ะค่ะ อืม ได้อีกค่ะ นี่ค่ะ มีให้กินเรื่อยๆเลยค่ะ ต้องมาเก็บเอาช่วงเช้าเนาะค่ะ มันจะหล่นค่ะ นี่ อันนี้เน่าแล้วค่ะ โอ้ ลูกนี้สวยค่ะ ลูกนี้เพิ่งหล่นใหม่ นี่นี่หน่วยเนี่ยสวยมากค่ะ ลูกนี้ทรงจะเน่าแล้วค่ะ เน่าอีหลี นี่ก็เริ่มเน่าค่ะ นี่ลูกนี้ก็สวยค่ะ เก็บเก็บกันเลยค่ะ ลูกนี้ก็เน่าแล้วค่ะ มีมดออกด้วย ลูกนี้ยังได้อยู่ค่ะ ไป ปึ๊บ ลูกนี้ก็สวยค่ะ นี่ ลูกนี้ค่ะ อุ๊ย ต้นนี้ฟังได้เยอะเลยค่ะ ต้นนี้ฟังได้หลาย นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ยังงาม อันนี้เน่าหมดแล้วค่ะ อุ๊บ นี่ค่ะ ได้อีกลูกนึง มีอีกค่ะ มีอีกลูกนึง ได้อีกค่ะ แต่ว่าลูกนี้เริ่มจะเน่าแล้วค่ะนี่ เอาไปคงต้องกินเลยค่ะ ถ้าเก็บไว้อีกก็น่าจะกินบ่ได้ค่ะ นี่ได้อีกลูกนึงค่ะ อู้ เห็นน้ำต้นนี่หลายค่ะ นี่ได้อีกลูกนึงค่ะ อันนี้ต้องเก็บไว้อีกค่ะ เพราะว่ายังทันได้นิ่มปานใดค่ะ เพราะว่าเริ่มแบบมีช้ำๆเน่าๆ คงไม่เอาค่ะ ทิ้งเป็นปุ๋ย นี่ลูกนี้ก็สวยค่ะ ได้อีกค่ะ ลูกนี้ได้อีกค่ะ หมด นี่ลูกนี้สวยค่ะ แต่ยังบ่ทันได้สุกปานใดค่ะ ยังทันได้นิ่มค่ะ ต้องบ่มไว้อีกค่ะ อืม ลูกนี้ก็ได้อีกค่ะ ว้าว เยอะจริง นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะ มาเดินอ้อมกันเป็นที่เรียบร้อย ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ ได้หลายอยู่เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเยอะค่ะ เห็นบ่ค่ะ หน่วยแบบห้อยยังเยอะเลยค่ะตอนนี้ จากที่ปีที่แล้วบ่มีเลย ปีนี้ดกค่ะ นี่ เดี๋ยวฟางพาไปเบิ่งบักม่วงเกษม อยู่ต้นใหญ่ที่ฟางเอาไปดองนะคะ หรือบักม่วงแก้วที่เพิ่นเอิ้นกันนะคะ แต่มีพี่คนหนึ่งที่บอกฟางว่าบักม่วงอะไรนะฟางลืมแล้ว <laughs> ต้องขออภัยด้วยค่ะ ฟางเอาศัพท์ที่ตัวเองเอิ้น ที่ตัวเองเรียกอยู่ตลอดดีกว่าค่ะ บางทีมันอาจสิจื่อได้ในหัวค่ะ แต่ว่ามันก็ คิดบ่ออกค่ะ เมื่อกี้เห็น เห็นต้นเนี่ยค่ะหล่นปกลงมาเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อนค่ะว่าหน่วยใดมันหล่น เมื่อกี้ฟางเห็นมันหล่นปกลงมาแหม หน่วยงามหรือหน่วยเน่า นี่ค่ะทรงสิเป็นหน่วยนี้ เฮ้ยสวยค่ะนี่ นิ่มด้วย เนี่ยค่ะถ้าให้มันหล่นเองมันก็จะนิ่มๆแบบนี้บายโบกได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าฟาดอยู่เทิงต้นอะ จะต้องเอาบ่มไว้ก่อนนะคะ บ่มไว้ก่อนให้มันแบบ ให้มันสุกก่อนนะคะ จึงถึงจะบีบในออกแล้วบายโบกได้นะคะ แต่ส่วนมากให้มัน หล่นเองมันจะหอมแล้วมันจะสุกดีหวานดีกว่าที่จะมาต่อยเอาไปบ่มนะคะ ก็จะมาเก็บกันช่วงเช้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวฟางพาย่างไปเบิ่งบักม่วงต้นนั้นค่ะ ดกคือกันค่ะ นี่ค่ะบักม่วงที่เอาไปดองนะคะ เนื้อจะแข็งค่ะ เนื้อจะแข็งดองแล้วเนื้อบ่เละนะคะนี่ เต็มเลยค่ะ มดแดงก็เต็มเลยค่ะ หลายค่ะ แต่ว่ามันมีหล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเก็บไปดีกว่า นี่ค่ะ นี่ หล่นเองค่ะ จะให้ล่มค่ะ ค่ะ เยอะอยู่นะคะ หลายเติบค่ะ ในนี่ รุ่นนี้น่าจะ เอ่อ ใกล้เหิมแล้วเด้อค่ะนี่ ถ้าเป็นสีแบบนี้นี่ เดี๋ยวฟางจะมาเฮ็ดคลิปวิธีการเลือกบักม่วงสำหรับอันใดพอดองเนาะค่ะ เดี๋ยวมีพี่ที่ถามฟางมาว่าบักม่วงขนาด ไอ้ประมาณใดเนาะค่ะ ถึงจะฮู้ว่าดองได้เนาะค่ะ แต่ว่าวิดีโอนี้ฟางพาอัปเดตบักม่วงกับเบิ่งแตงโมไปก่อนนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าค่อย มาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งค่ะ อืม เยอะค่ะ อุ้ยดอกไม้ก็มีค่ะ สงสัยจะบ่ติดแล้วค่ะ นะคะ ตอนแรกปีนี้ว่าจะบ่ดองแล้วค่ะ ว่าจะเก็บไว้ให้มันสุกแล้วเอาไปกวนค่ะ บักม่วงกวนในต้นเนี้ย สีสวย แล้วก็หอมมากค่ะ พอปีที่แล้วฟางเก็บไปดองเยอะมากเลยนะคะ บ่ค่อยเหลือสุกไว้ปานใดนะคะ เพราะพอกวนค่ะ แต่ปีนี้ว่าจะเหลือไว้ให้มันสุกนะคะ แล้วก็ไว้ถ้าเอาไปกวนค่ะ โอ้ มดแดง นี่ค่ะ ผมนี่ยังเยอะเลยค่ะ เยอะมากๆค่ะ ข้างบนก็มีค่ะ นี่ เยอะค่ะ เยอะ นี่นะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาอัปเดตบักม่วงของปีนี้นะคะ ปีหกสี่ แล้วก็มาพาเบิ่งแตงโมที่ฟางปลูกได้ประมาณหกมื้อค่ะ หกวันนั่นเองนะคะ แล้วก็พามาเก็บบักม่วงกะล่อนนะคะ บักม่วงบ่ายโบกค่ะ นี่ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ